ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมากับสตีฟฝรั่งขายรถอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับผมเป็นรถสไตล์อีโคคาร์นะครับวันนี้นะครับผมนี่ผมรีวิวกระบะรถซาลูนอะไรมาเยอะละมารีวิวแนวนี้กันบ้างนะครับผมนี่นะใครสนใจนะครับผมคันนี้แนวนี้นะครับผมติดต่อผมมาได้เลยนะคันนี้นะครับผมเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะครับผม 1.2 GLX นะครับปี 2021 นะครับผมตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมเรทผ่อนต่อเดือนราคาไม่แพงนะครับเรทผ่อนต่อเดือน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่คันนี้ ผมจะพาไปดูรอบคันเลยนะครับผมคันนี้นี่นะครับ รถที่นี่ไม่เคยชนหนักไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับผมไม่เคยขัดสีไม่เคยจมน้ำนะครับผมที่นี่นะนี่นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมราคานะครับใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ที่ 093 นะครับผม 983 5844 ได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยาก ทักมาสอบถามทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ผมมาได้ที่ Kempy02 หรือว่าแอดทางเบอร์มาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ Mitsubishi ตัวนี้นะครับผม Mirage นะครับผม 1.2 GLX นะครับผมราคาไม่แพงนะ299 เท่านั้นนะครับผมตัวนี้ 299 เท่านั้นนะ จบได้เลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวมันจะพาไปดูรีวิวหน้ารถกันบ้างเลยว่ากระจังหน้ารถมีอะไรบ้างนะโอเคป่ะ นี่กระจังหน้ารถนะครับผมก็จะมีโลโก้ Mitsubishi นะแท้ๆจะเดิมจากโรงบริษัทเลยนะครับผมตัวนี้นะไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะโคมไฟหน้ารถนะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมนี่ โอเคนะครับสวยๆเดิมๆโคมไฟยังใสๆอยู่เลยนะครับผมนี่นะไม่ขุ่นนะครับผมตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมเพราะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับตัวนี้นะ โอเคนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับผม นี่นะโคมไฟใสๆเลยนะครับผมนี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะคันนี้นะครับผมสนใจติดต่อผมมาได้นะครับผมคันนี้ ฝากระโปรงรถนะนี่นะครับผมก็ ทั่วไปเลยนะครับผมไม่มีลงไม่มีรอยถึงมีน้อยมากๆนะส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นนะครับสามารถล้างออกได้นะครับผม กระจกนะครับผมติดฟิล์มให้ทั่วคันเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะ เรียบร้อยเลยนะครับสามารถจบปุ๊บ ออกขับออกไปได้เลยนะครับผมคันนี้นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อแม็กนะครับผมนี่ แม็กเดิมจากบริษัทเลยนะครับผมนี่นะครับ ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมใครชอบรถเดิมๆคันนี้ต้องจัดนะครับผมราคาไม่แพงนะ299นะครับผมอย่าลืมนะครับเรทผ่อนต่อเดือน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะเดี๋ยวพาไปดูหัวโช้คนะครับผม นี่หัวโช้คนะเดิมเช่นกันนะครับนี่นะ หัวโช้คก็เดิมนะครับผมนี่นะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูแก้มข้างรถกันนี่แก้มข้างรถนะครับผม สวยๆเช่นกันเลยนะขาวจั๊วะไม่มีลงไม่มีรอยนะครับผมนี่นะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม กระจกข้างนะครับกระจกข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยโอเคสวยๆเดิมเลยนะผมจะเปิด ข้างหลังรถให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะผมพาเปิดดู ข้างหลังรถนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีโลโก้ Mirage แล้วก็มีโลโก้ของ Mitsubishi นะครับผมแล้วก็ใครซื้อคันนี้ไปก็จะได้ป้ายทะเบียนสวยๆไปเลยนะ จอจานกไก่140เชียงใหม่นะครับผมป้ายทะเบียนนี้สวยๆเดิมๆเลยนี่นะคันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนข้างหลังด้วยนะคันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟท้ายช่วงนี้ด้วย นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับแล้วจะมีสปอยเลอร์คล้ายๆ ducktail มาด้วยนะคันนี้นะครับอาจจะออกสปอร์ตนิดหน่อยจะเป็นทรงอีโคคาร์นะครับผมคันนี้นะ ขอโทษเรื่องกล้องนี้นะ <laughs> พอดีผมพูดเพลินไปหน่อยนี่นะครับคันนี้นะใครสนใจนะติดต่อผมได้ที่ 0939835844 ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในรถกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไปเลย อ้าวเราก็มาอยู่ข้างในรถกันแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม ข้างในรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะครับผมขับสบายสะดวกแน่นอนนะครับผมแอร์เย็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูเลยว่าแอร์เย็นไหมแล้วดูเลขไมล์กันได้เลยนะครับผมนี่นะครับหน้าจอยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมดูสิครับ ใหม่ๆเลยนะครับผมใครสนใจนะราคาแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเรทผ่อนต่อเดือน เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นไม่แพงนะครับผมราคาดีๆเลยนะครับผมราคาคันนี้นะครับนี่นะครับสามารถปรับกระจก ข้างได้ตรงนี้นะครับผมตามอัธยาศัยเลยนะครับผมตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกรถที่เปิดกระจกอะไรทั่วไปที่วางกงวางน้ำลำโพงนะครับผมตรงนี้นะ รถทั่วไปเลยนะครับผม นี่นะตรงนี้ก็จะมีพวกสายทรงสายชาร์จนะครับผม นะ USB นะครับผมที่วางแก้วน้ำอีกนะครับผม ก็จะมีแฮนด์เบรกมาให้นะครับตัวนี้นะ คันนี้จะเป็นแบบ เสียบกุญแจสตาร์ทนะครับไม่ใช่ push start นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตัวท็อปด้วยนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ให้ดูนะครับผมว่าเย็นแค่ไหนขอหยิบกุญแจสักครู่นะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับกุญแจ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตากุญแจนะครับผม เอาเสียไปดูให้ดูเลยว่าเลขไมล์มี เท่าไหร่นะ นี่ครับ เลขไมล์เป็นแค่นี้ครับ 23,000 นิดๆเท่านั้นนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับผม น้อยมากๆเลยนะครับผม นะครับใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อผมมาได้ที่ 0939835844 ได้เลยนะเลขไมล์ 20,000 นะครับผมราคา 290,000 เดี๋ยวผ่อนต่อเดือน 6,000 เองราคาถูกมากเลยนะครับเป็นผมผมก็อยากซื้อเหมือนกัน นะครับผมขับชิวๆสบายในเมืองนะครับผมคันเล็กๆเพราะประเทศไทยเราก็รู้อยู่นะถนนมันเล็กนะครับผมเราก็ต้องใช้รถเล็กๆกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกนงพวกน็อตกันบ้างดีกว่าไป นี่นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับเห็นไหมครับ สีจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับ โรงงานนะครับผมไม่ใช่ แต่อันนี้เป็น ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะหัวนงหัวน็อตนะครับ เดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่นะ โอเค ผมพามาดูฝั่งนี้ด้วย นี่นะครับผม เดิมหมดเลยนะครับผม ไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งไม่ได้หมุนไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเครื่องสั่นดีไหมโอเคไปกันเลย อ้าวแล้วเราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องยนต์กันแล้วนะครับผมของตัว Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะครับผมนี่ตัวปี 2021 นะครับตัวนี้ นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมคันนี้เท่ๆกันเลยนะคันนี้นะครับผมนี่ เครื่องสั่น สั่นจนเจ้าเข้าเลยครับผม <laughs> เครื่องสั่นแปลว่าดีนะครับผมไม่ใช่แปลว่าไม่ดีนะครับผมนี่นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องแบบ3สูบเรียงนะครับผมเป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะครับผมนี่ขับสบายๆเลย เหตุผลที่เป็นเครื่อง3สูบเรียงเพราะว่า รถเบานะครับผมถ้าใส่เครื่อง4สูบแล้วมันจะพุ่งเกินมันจะเกินตัวไปหน่อยนะครับผมนี่นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับนี่นะพวกนี้นะครับเดิมๆจากบริษัททั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะ สีพวกนี้นี่มาจากบริษัททั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ขยับปกตินะครับใช้ได้ดีปกติเลยนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ สั่นปกตินะครับเครื่องยนต์นะครับผมใช้ได้ยาวๆเลยนะคันนี้นะหัวโช้คนะครับผมนี่นะสีจากโรงงานยังอยู่นะครับผมนี่นะหัวนงหัวน็อกเช่นกันนะครับผมนี่นะ เดิมๆเลยนะครับผมคันนี้ คานหน้ารถนะครับผมหัวนงหัวน็อตเช่นกันนะ ไม่ได้ปรับไม่ได้หมุนไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับผมนี่นะ เดิมๆแน่นอนเลยนะครับผมเครื่องยนต์สั่นดีปกตินะครับผม เครื่อง3สูบเรียงนะครับผมผมพาดูเม็ดไอ้พวกเม็ดอาร์ตฝั่งนี้ด้วย นี่นะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับผมตรงหัวโช้คนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยคันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับผมราคาแค่ 299,000 บาท rate ผ่อนต่อเดือน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้ถ้ามีเครดิตดีนะครับคันนี้นะ สวยๆเดิมๆนะครับใครสนใจติดต่อมาได้ที่ 0939835844 ได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยาก add ID Line มาคุยกับผมก็ add ID Line มาได้ที่ Kempy02 นะครับ KEMPY02 นะครับหรือว่า add ทางเบอร์มาได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งพวกเบอร์พวกไลน์อะไรไว้ข้างล่างให้นะครับผม แต่ละวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้อย่าลืมนะครับผมคันนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับผมเพราะว่าราคาดีแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับผมรีบติดต่อกันมาเลยนะครับผมแต่ละวันนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม